เชลซีอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันอันดับ 7 เชลซี 25 แต้ม เล่นในลีกสุดสัปดาห์ ก่อนหน้านี้บุกเสมอบอลหมัดมา 0-0 นะครับ กลางสัปดาห์เล่นในแชมเปี้ยนลีกบุกแพ้อตาลันต้ามา 1-2 ครับ มอยเซสแกเซโดยังติดโทษแบนในเกมลีกเป็นนัดสุดท้ายนะครับ โคพาเมอร์กับเลียมดีลับก็น่าจะยังเจ็บอยู่ครับ ดังนั้นเนี่ยแดนกลางก็จะเป็นเอนโซ นารุกเอสเตวาลกานาโช เปโดเนโต ชูอัลเปโดเป็นตัวเลือกนะครับ ในขณะที่เอเวอร์ตัน 24 แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฟอเรสต์มา 3-0 ครับ เบรนท์เวดกับเชมุสโคแมนยังเจ็บ ตัวหลักก็เคแลนดิวส์บิวดี้คอร์นะครับอิลิมัน NDI แจ็คกรีลิช แล้วก็เทียโนแบลลี่ครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วเชลซีเปิดบ้านชนะ 1-0 บ้านเอเวอร์ตันจบ 0-0 คู่นี้ตามหน้าเสือ เขามองเชลซีเป็นต่อแม่ แต่ว่าเชลซีนี่ 3 นัดหลังสุดไม่ชนะใครในลีกนะครับ แถมเพิ่งเล่นกลางสัปดาห์บุกไปอิตาลีมาในขณะที่เอเวอร์ตันพักมาเต็มๆ แล้วชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดกระแสต่างประเทศไหลเอเวอร์ตันด้วยนะครับพี่เอ็ดมองว่าเกมนี้ไปเอาผลเสมอมาได้คู่นี้เชียร์เอเวอร์ตันนะครับ